เลย
จับเกหน่อยไปสองตัวเลยเสียเวลา ขาเสียเวลาเลย
สวีดัสสวัสดีโอ้โห ใครเอ่ย หันหน้าค่อยๆหันมาโอเคหันมาก็หวัดดีด้วยโอเคสวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับผมโอ้โห มาทำไมครับผม
มาเล่นไก่ต้าครับ
มาเล่นกับไอ้ต้า
ครับ
โอเค
มาเล่นกับเสี่ยวครับ
มาเล่นกับเซียว
ครับ
เป็นเพื่อนกันบ่
ครับ
รุ่นเดียวกันใช่ไหม
พอเรื่องครับ
โอ้รุ่นเดียวกันนะครับผม
ไอ้ตามันเป็นน้องครับ
ไอ้ต้าเป็นน้อง ครับผม มีแผนบ่นี่
มีแผนกลับมา มีแผนแล้วครับผมมาเล่นไก่ใต้เฉยก็เมาลำ
เมารำ
มาร
ก็เลยมาเล่นกับ
ตา
ไอ้ต้า โอเคมาเล่นกับต้านะครับนี่เป็นเพื่อนกันบ่ ครับผมรุ่นเดียวกันนะ เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนสเต็กครับ
คุณล่ะ
บ้านยาง
บัดยางเอา คุณมีแฟนยังครับนี่
ถาม
เขินครับเขิน
ถามไหม ถามเนาะ
เออ
จะมีได้ไงยังเด็กอยู
โอ่้ไม่มีครับยังเด็กอยู่ครับยังไม่มีความรักครับผม
ครับ ครับ
ทั้งสองคนเลยใช่บ่ไม่มีแฟน
ใช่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  ใช่
โอ้ครับทำไมต้องเขินด้วยคนนั้น
ยี่
เขินด้วยครับผม
จะพูดอะไรนี่ ยิ้มมาสิกับว่าคืนเอา
นี่ครับผมมาเล่นนะครับผมเป็นเอ่อสิ่งที่ดีนะครับมาเล่นกับเพื่อนนะครับผมห่างไกลอบายมุขนะครับผม <laughs> ครับผมก็แอบมาดูไก่นะครับนี่
ครับ
เลี้ยงไว้เพื่อต้มนะครับเด้อเป็นอาหารนะครับไม่ได้เลี้ยงเพื่อจำหน่ายนะครับ
ขอไปต้มข้างหนึ่งตัวครับ
เป็นอันนี้มันยังเด็กอยู่ยังเล็กๆอยู่เลย
เล็กอยู่ก็เอาไปต้มครับอยากต้มครับ
ครับผมโอ้ไม่ได้ไม่ได้ครับผม ยังยังเล็กอยู่รอ รอต่อไป ครับผม เดี๋ยวเรา
ต้ม
จะ
ผมอยาก
เอ่อพาไปดูช้างท้องนะครับวันนี้ ครับผมรอชมนะครับ ได้อะไรมาอีกนะครับนี่
อร่อยมากครับ
โอ้ได้อะไร
ปลาหมึกครับผม
ปลาหมึก โอ้โห
ครับผม มาครับ ปลาหมึกปลาหมึก
ครับผม
ชิมนี่
เอามาให้เพื่อนชิมนะครับโอ้โหชิมปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกที่ เอฟ ซี บัวบานส่งมาให้นะครับ คุณพี่ปานะครับอันนี้ก็ได้ให้
เดี๋ยว ซุปป่ะนี่ ไม่สุกหรอก
ปิ้งให้เพื่อนๆกินนะครับ
นายไม่น้ำจิ้มอ่ะ ลวกกันเลยเฉย ไม่น้ำจิ้มอ่ะ
นี่ครูครับผมฮะ
ไม่น้ำจิ้มอ่ะ
อีเขาบอกกินน้ำจิ้มปลาหมึกแข็งก็กินน้ำจิ้มสิ ครับผมกิน เล่นๆนะครับผม ครับผมเป็นเอ่อ อาหารนะครับต้อนรับแขกนะครับ <laughs> ว่าจะพาไปดูเอ่อ ช้างท้องก็ยังไม่ได้ไปอีกครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู เอ่อช้างท้องนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็อยู่บ้าน เอ่อพังใบหยกนะครับนี่คือพังใบหยก ช้างทองนะครับผม นี่ครับลูกดิ้นเลยครับนี่ ลูกดิ้นเลยนะครับผมครับผม ลูกดิ้นเลยนะครับ
นะครับดิ้นครับ
นี่ครับดิ้นเลยครับเอ้า นี่ก็กลัวเหมือนกันครับไม่ได้จับนานนะครับ เอ่อช่วงช่วงนั้นนะผมผมผมเคยเลี้ยงนะครับเขาเอาไปเออ เป็นแฟนกับพ่อเงินเรานะครับนี่ครับลูกดิ้นเลยครับ ดู ดิ้นนะจริงๆนะครับนี่เออนั่น
ดูบอยครับ ลูกดิ้นนะครับลูกดิ้นนะครับเห็นแล้วเห็นเขาดิ้นไหมครับผม
มันดิ้นนะครับนั่นนั่นลูกดิ้นครับ
คอยดูนะครับลูกเขาจะดิ้นนี่นะครับดิ้นอีกแล้ว
โอ้นะครับผม
มาแล้ว
นี่ครับมันเห็นเลยครับ
ครับผม
แสดงว่าใกล้จะคลอดแล้วครับผมต้องถอยก่อนนะครับแต่ก่อนพ่อไหวจับได้นะครับช่วงนี้กลัว กลัวมากเลยครับยัง ยังไม่กล้าจับนะครับเพราะว่ากลัวเขาท้องกลัวเขาหงุดหงิดเราไม่ได้สัมผัสเขานานไม่ได้ใกล้ชิดเขานานนะครับผม ก็ เอ่อที่เอ่อ เอฟ ซี ต้องการชมนะครับว่า พัง ใบหยกทำไมไม่ได้ออกคลิปสงสัยจะเออ ลำบากนะครับเพราะมีช้างหลายเชือกต้องดูแลช้างหลายเชือกทั้งตัดหญ้านะครับก็มีเออ เขาเรียกอะไรลูกน้อยด้วย ควานอ้วนนี่มีลูกน้อยด้วยต้องดูแลนะครับพอดีต้อง ดูแลช้างแต่ละเชือกทั้งตัดหญ้าทั้งทำความสะอาดนะครับผม อ้วนๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูช้างท้องอีกหนึ่งเชือกนะครับผม ครับผมครับผม ตอนนี้ก็มา ดูช้างท้องอีกเชือกหนึ่งนะครับจะพามาดูช้างท้องอีกเชือกหนึ่งนะครับ
ท้องใหญ่มากเลยครับ
ท้องใหญ่มากนะครับสงสัยว่าจะเป็นช้างแฝดนะครับนี่ อ่ะไปไปดูกันเลยครับ อาจารย์สอนสร้างมาเนี่ย
ครับมาเลยครับ
เออ
อ้าวเป็นขอเบิ้งทองแน่อีหละ
ครับผม ดูครับดูท้องครับโอ้โห
โอ้โห
สงสัยจะเป็นช้างแฝดนะครับผม
มาเลย
ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับผม ดู <laughs> ช้างท้องจะเป็นช้างหงุดหงิดเหมือนคนเรานี่แหละครับผม มีลูกกี่เชือกแล้วนี่ครับ
อ้าว สามครับเชือกนี้นะถ้าออกมา
สามเชือกนี้ ท้องใหญ่มากนะครับผม เป็นช้างท้องอีกเชือกชื่อชื่อพังอะไรนะครับ
จันเพนจันเพน
ชื่อ พังจันเพนนะครับ
ทางจันเพน
ครับผมพังจันเพนนะครับดูท้องครับโอ้โห
อันนี้ พายผู้ชายผสม
พายบุษายโอ้พายบุษายนะครับอย่าลืมนะครับพายบุษายนี่มีผลงานเยอะแยะเลยนะครับมีหลายเชือกแล้วมีกี่เชือกแล้วพายบุษาย
สี่เชือกแล้วครับ
สี่เชือกแล้ว
ถ้าคลอดออกมาก็สี่
โอ้โหเอาเอาไปดูเอาไปนู่นหน่อยครับ
อ้อมไปเลยครับอ้อมไปได้เลยครับอ้อมไปเลยครับ อ้าว
ครับผมช้างท้องต้อง เราต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าเขาเป็นเอ่อ
โหดูท้องข้างหลังครับ
ช้างที่โอ้โห สุดยอดเลยครับสงสัยจะเป็นลูกแฝดนะครับนี่ เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับผมพังจันเพนนะครับ ครับผมโอ้โหลูกนะครับใหญ่กว่าเอ่อพังใบหยกอีกนะครับผม ลูกใหญ่มากเลยสงสัยจะ
ท้องนี้ใหญ่มากเลยครับท้องตัวนี้ท้องท้องตัวที่สามนี่ตัวนี้
ครับผม นี่ครับดิ้นแล้วครับลูกดิ้นครับนี่
นะครับซูมกล้องครับซูมกล้อง
ไปเข้าไปใกล้ใกล้ใกล้
ทำไมใกล้ได้เลยแต่ไว้
ครับผมนี่ครับลูกดิ้นนะครับ นี่ครับผมโอ้โหครับผมลูกดิ้นนะครับผม นี่ครับผม ผมก็กลัวกล้าเหมือนกันเพราะว่าช้างท้องนี่จะหงุดหงิดนะครับผม ส่วนมากเอ่อไม่ใช่ควานจะเข้าใกล้ไม่ได้เราต้องระมัดระวังนะครับผม โอ้โห แม่แม่ เอฟ ซี นะครับทุกทุกท่านนะครับผม
ใหญ่แห้งนี้ท้อง ท้องนี้ใหญ่แห้งนี่ท้องนี้ใหญ่
ฮะ แห้งเรียนเหรอ
ใหญ่กว่าสุดท้องไปยังวะ
โอ้ นี่คือช้างท้องจริงๆครับผมผมให้พันเปอร์เซ็นต์ไปเลยนี่คือช้างท้องนะครับดูลักษณะช้างท้องเป็นยังไงก็ถือว่า
ใกล้แล้วใกล้ขวบแล้ว
เป็นเกร็ดความรู้ก็แล้วกันเนาะ
ท้องมันลงหมดแล้วนี่
โอ้ใกล้แล้วบ่
ใกล้แล้วนี่มันลงหมดแล้ว
กี่เดือนแล้วครับนี่
มันมันผสมบอกบ่ฮู้
บอก
มันกะไม่ถูก
บอกบูฮูพี่น้องครับบอกไม่รู้นะครับผม บอกไม่รู้ว่า
บอกไม่ถูก
กี่เดือนแล้วประมาณเอาประมาณเอา
เพราะว่าผสมไปเรื่อยๆไง
อ๋อก็ผสมไปเรื่อยๆ
เออมันมันกำหนดไม่ได้ไง
ครับผม กำหนดไม่ได้ครับผม
ว่าจะติดเดือนไหนไม่รู้
ไม่รู้ว่าจะติดเดือนไหน โอเคครับผมว่าก็ใกล้แล้วครับผม
ครับใกล้แล้ว
ท้องก็แก่แล้วนะครับผม
แต่คิดว่าใกล้แล้วนี่
ครับผม
เพราะว่าท้องท้องเขาลงหมดแล้วนี่
เอา ท้องก็ลงหมดแล้วใช่ไหม
หายเหลี่ยมหมดแล้ว
อันนี้ก็คือคุณอะไรนี่ครับผม
คุณอำคุณเอิบครับ
คุณเอิบนะครับผมคุณเอิบนี้เป็นควานนะครับผมเป็นควานนะครับผม เอาก็ฝากคุณเอิบฝากหน่อยให้ติดตามช่องอะไรนะ
ช่องพังทองเงินโอ้
เขินนะครับคุณเอิบแกเขินแกคิดเวลาเขินเนี่ยแกคิดอะไรไม่ถูกนะครับ
ช่องพายผู้ชายน้องเนเปีย ช่องพายผู้ชายน้องเนเปีย
ช่องอะไรนะ
พายผู้ชายน้องเนเปีย
ช่องพายปูทรายน้องในเปียก็อย่าลืมนะครับมีช้างเยอะซุ้มนี้ซุ้มถือว่าซุ้มใหญ่นะครับ
ครับ มีอยู่ห้าเชือกครับ
มีอยู่ห้าเชือก
ครับ
ทำไมคุณเลี้ยงไหว
อ๋อก็มีหลายคนครับ
โอ้
มีคนประจำทุกตัวครับ
มีควานประจำทุกตัวไม่เหมือนเราเนาะ เรามีสามเชือกแต่เรามีควานแค่คนเดียวเนาะพ่อไหวคนเดียวลูกชายใต้เขาไปโรงเรียนนะครับบางครั้งก็ไปได้อันนี้ก็ต้องทำงานนะครับผมเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เราให้ดูนะครับช้างท้องเป็นยังไงไปดูช้างใบหยกแล้วก็ช้างแม่จันเพนนี่ครับผม
เออ ที่ไว้ขยัน
เป็นช้างท้องเด้อฝากแม่แม่ซีติดตามด้วยครับเราจะอัปเดตอาการให้ดูเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ